ครับวันนี้มา ดูตลาดเย็นที่อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ อ๋อ ตลาดบ้านๆนะ โอ้มาตลาดช่วงเย็นๆโคตรได้เลยบรรยากาศ โอ้ใหญ่เหมือนกันนะนี่
ที่บอกให้เฮ็ดเองได้บัดนี้
ซื้อขนมก่อนเลย โอ้ของกินเยอะแยะเลย โอ้หน่อไม้มันบานเลย ไปไหนวะนะ
มันเทศกาลเด้เจ๊ เข้าพรรษานี่เด้อีหลีมันเริ่มขึ้นมาตั้งหลายมื้อแล้วเด้
กุ้งกุ้งกุ้งสด
ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่นะนี่
อ๋อ
เป็นปีกับหวาน
แม่เดี๋ยวนี้หมาล่ามีทุกที่นะหมาล่า ซูชิ หมอนทอง หมอนทองเรียวร้อยสิบบาท เพราะเดี๋ยวนี้ลด
มาเลย
ลงเยอะเลยอ่ะ เมื่อวัน มีร้อยหนึ่งเก้าสิบก็มี เก้าสิบก็มีร้อยหนึ่งก็มีอ่ะ ที่นี่
พอเขาดึงเอาดึงเอาเลยน่ะให้สิปัญญาเจ้าเปล่าก็ต้องตัด
ย่าง นี่ปลาแม่น้ำของแท้เลยนี่
เป็นใบไม้ตอนนี้ออกมาแล้ว ก็ไม่มีข้าวเจ้า
เอาใหม่อะ ข้าวเหนียวมีไหมอะ ไข่ไข่ไข่
ฮัลโหลเติมน้ำมันให้พี่อ้อมดีหกสิบบาทมีอะไร สามบาทห้าสิบนะ งัดอันนึง
ถูกนะเนี่ยดูดิ
ทุกวันไหมตลาด
อ่อนๆน่ากินเลยอะไร
เลือกได้ค่ะ
อืมปอกเรียบร้อย ไม่ต้องเสียเวลาปอก
รับด้วยค่ะ
เอาอันนี้เลยเอาเป็นลูกนี้
อืม
เดี๋ยวท่านเงินลูกสาวให้
มีทุกวันไหมคะตลาด
ไม่มีค่ะ วันอังคารกับวันนี้หนึ่งสองสาม
อังคารกับพฤหัส
อ๋อ
สี่ร้อยห้า
กับวันที่ลงหนึ่งขึ้นหนึ่ง
จำจำไว้นะ
พรุ่งนี้อีกมีนัดเช้า วันที่สิบเอ็ด ขอบคุณ
ทางนี้ไหมเฮ้ย ก็ดูสองซอยเลย เนี่ยฝั่งนี้ทุเรียนร้อยนึงอ้าว ขายขายข่มกันร้านเมื่อกี้ร้อยสิบ ร้านนี้ร้อยเดียว
เดินห้ารอบก็เดิน
เนี่ยผัก
ซื้อไม่ได้
แม่หมู
ไม่ได้กลับ
เออ
ถ้ากลับกูซื้อแล้วห่วงหน่อไม้
ขาขากลับ ขากลับมันจะมีเอ้ยตรงขอนแก่น ขอนแก่นตอนเย็นน่ะเราเคย แวะมันมัน ไม่มันมีวันไหนวะจำได้ไหมที่เราแวะ ก่อนถ้ามาจากทางอุดรมันก่อนจะเข้า ก่อนจะเข้าตัวจังหวัดนะที่เราเคยแวะ ตลาดใหญ่ๆเลยอะ ซ้ายมืออะ โอ้ร้านนี้ร้อยสิบคนมุงดีเลย จะไปดูดิภู โอ้ยน่ากินยังเลยดูดิ สามร้อยเอง อืม
เราจะกินอะไรอะไม่กินเหรอ
มา กินอะไรก็กินกินเล่นก็กิน
ไม่มีอะไรข้าวไม่มี
หิวไหมล่ะฉันว่าเดี๋ยวตอนดึกๆอ่ะจะหิวข้าวไง ก็ดูติดไปไว้ดิ
แต่มันไม่มีข้าวเจ้า
อ๋อ เมื่อกี้เห็นแกงเปิดอยู่ตรงไหน แกงหน่อไม้อะที่เธอชี้ให้ดูอะ
ไม่มีพริก
ฝั่งนี้น้ำพริกโอ้โห
นี่เจอปลาร้ามาก ข้าวเจ้าไม่มี
ฝั่งโน้นสารพัดน้ำพริกเลยอะ
เอาอะไรเพิ่มไหม
อืม สิบบาททุกกระปุก
เดี๋ยวลาบปลาครับถึงผักก็เลือกได้นะครับ
อืม
นี่เนาะ
ที่ฉันอยากได้อยู่ตรงปลาร้าน่ะตัวเนี้ย
ก็เลือกเอานะครับ
อันไหน
เนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้ยี่สิบจ้ะ
ไหนก็นี่ไง ไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละเออนั่นแหละไอ้ตัวนั้นน่ะ
ไม่ได้กินมั้ง
ผักต้มเลือกได้เหรอ
แปดสิบ
เอาอะไรผักอะไร
ถามได้ของฉันก็ต้องตัวนี้เลยเนี่ย เออ
น้ำพริกกะปิเบิดแล้ว
หน่อไม้สดน่ากินจัง
เอ้า ไหนอะน้ำพริกเราอยู่ไหนมา
เขาซื้อข้าวเหนียวที่ไหนอะ
เอาน้ำพริกน้ำพริกเราหยิบไปไว้ไหน
เจียวปลาร้า
อ่ะ
มีข้าวเหนียวขายไหม
ข้าวเหนียวไม่มีน่าจะอยู่แถวกลางข้างใน
ไปเดินไปซื้อเลย อ่ะ
ตรงไหนวะเนี่ย
ก็ยังไม่อ้อมเลย
แกงใหม่ๆเลย ตรงไหนเนาะเนี่ย ก็สดงั้นเลย นี่ไงข้าวเหนียวข้าวเหนียว อืมข้าวเหนียวยี่สิบบาท ข้าวเหนียวยี่สิบบาท <laughs> หาซื้อข้าวเหนียว ครับขอบคุณครับ อุ้ยตับน่ากินจัง อืม ไปไหนนะ ได้แล้วนี่ ข้าวเหนียว ยี่สิบบาทเยอะอยู่นะเนี่ย เนี่ยได้ละ
ข้าวเหนียวก็พอละแค่นี้
<laughs> ไม่เน้น
ผักผักมีผลไม้เยอะ
เนี่ยหน่อหน่อไม้น่าซื้อกลับไปที่ไผ่เลย
เฮ้ย ว่าครับกับแอมไปไหนกันวะ
ทำไมอะเนี่ยหน่อไม้อะน่ากินเลยอะ ใหม่เลย
ว่าเผื่อเผื่อร้านตรงนั้นยังไม่ยังไม่ปิด
อะไรนะ โอ้เราอุตส่าห์ไม่เอารถเข้าเขาเอามาเข้ามาไงเนี่ย อืม ใครผ่านมาแวะได้เลยนะครับ ตลาดเย็น ของเยอะอยู่
เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวกลับ่มาจะโทรหา
อยู อยู่ตรงข้ามโรงเรียนชุมพลวิทยา อยู่ซอยตรงข้ามกันเลยเนี่ยป้ายโรงเรียนชุมชน ถ้าใครผ่านมาก็แวะได้ครับตอนเย็นๆ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขับไปแวะไป